ก็นะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครใน ToiletTowerDefense นะครับผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ Bew PaKorn นะครับมีตัวละครให้เราซื้อมากมายนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น TV Spider นะครับหรือไม่ก็เป็น Engineer นะครับผมนะแล้วก็ยังมีไก่ตันให้เราเลือกซื้อกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตันเพชรนะครับหรือไก่ตันเงินก็มีนอกจากนั้นก็ยังมีเพชร Simulator นะครับที่จะมีตัว damage ในแต่ละอัปเดตมาขายแบบตึงๆกันเลยทีเดียวนะครับผมนะแล้วก็ยังมีเพชรนะครับให้เราสามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมนะก็อย่าลืมมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับผมนะเว็บนี้เลยนะครับ Bew PaKorn นะครับผมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับผม ยาฮูสวัสดีทุกคนนะครับผม Lumiair ในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกมของ ToiletTowerDefense นั่นเองเนาะก็สำหรับเกม ToiletTowerDefense เนี่ยจะอัปเดต patch ใหม่แล้วนะคุณดูเห็นปะเหลืออีกแค่ 7 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับก็จะเป็น patch 69 นะครับ part ที่ 2 นะ part ที่ 1 เนี่ยผมยังรีวิวตัวละครไม่ครบเลยนะครับจะเปลี่ยน part ซะแล้วนะครับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเล่นตัวละครใหม่กันนะคนดูเป็นตัวละครที่เรานั้นจะต้องเติมนะคนดูนี่นะก็เป็นตัวละครอยู่ที่ 299 Robux นะครับเป็นตัวหนามนะผมจะเรียกมันว่าหนามลูกตุ้มละกันเนาะเป็นตัวละครประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเล่นกันนะดูดีว่าเจ้าตัวหนามลูกตุ้มเนี่ยมันจะตึงหรือเปล่านะครับจาก stat เนี่ย damage เนี่ยอยู่ที่ค่อนข้างที่จะตึงมากนะอยู่ที่ 40,000นะครับแล้วก็ cooldown อยู่ที่เท่าไหร่วะนะ5วินะครับ5วิแล้วก็วงอยู่ที่ 20นะครับรัศมี DPS นะอยู่ที่ 20,000นะครับไม่รู้ว่าตึงหรือเปล่าแต่ damage แรงมากเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับว่ามันจะโหดจริงหรือเปล่านะครับสำหรับตัว 299 Robux นะครับคนดู โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในด่านเลยนะครับจัดไป โอเคครับตอนนี้เข้ามาในเกมแล้วเนาะก็เดี๋ยวเรามา เล่นกันที่ด่านนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นด่านนี้เท่าไหร่นะก็เลยมาลองเล่นด่านนี้สักนิดนึงนะครับเนาะ คือไม่ได้เล่นนานแล้วด่านนี้นะครับอ้าวชิบหายแล้วไม่มีตัววางเดี๋ยวเอาเจ้าตัวนี้มาวางเลยแล้วกันเนาะ เอาตัวนี้มายิงก่อนแล้วกันนะครับต้นเกม ถึงแม้ว่ามันจะยิงช้านะคนดูแต่ก็วงมันกว้างนะก็คือรอบเลยนะครับยิงได้รอบเลยนะครับค่อนข้างดี ก็รอเงินอยู่นะตอนนี้เงินก็มาช้าเหลือเกินนะ ดูงี้เอา Green Lantern มาดีกว่า <laughs> ไม่ได้เอา Green มา my gosh โอเคครับคนดูเดี๋ยวผมวางดีเจตรงนี้เลยละกันเนาะจะได้ช่วยกันตีนะครับ ประมาณตรงนี้แล้วกันจัดไป โอเคตอนนี้มันก็หลุดลงไปเยอะมากนะแต่ไม่เป็นไรนะครับบ้านเราน่าจะไม่แตกนะคนดู สวยเนาะเดี๋ยวเราวางในส่วนของเจ้าตัวนี้ตรงนี้แล้วกันนะครับ นินจาของเรานะ ไล่แทง เอาไว้ตัวหลุดนะครับ โอเคต่อไปเนี่ยผมจะเริ่มวางตัวตังกันก่อนนะคุณดูเดี๋ยวเราวางตัวตังตรงนี้เนาะ สักหนึ่งตัว เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยตัวถึกมาแล้ว โอ้แต่อันนี้เราก็ยังไหวอยู่นะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มวางเจ้าตัวลูกหนามกันเลยนะขั้นวางตรงนี้เลย นี่มาแล้วครับผมตัวหนามของเราอุ้ยโห damage เริ่มต้นมาอยู่ที่ 3,000 นะครับคนดูคือมัน โคตรแรงเลยว่ะ นะครับลูกตุ้มหนามของเรานะเริ่มมาอยู่ที่ 3,000 เลยนะครับ cooldown 5นะแล้วก็ระยะอยู่ที่ 12 นะคนดูโอ้โหโคตรเวอร์ damage โอ้โหแบบ damage เอาเรื่องเลยนะคนดูเอาไว้แบบว่าตัวลงตัวหลุดอะไรเงี้ยค่อนข้างดีเลยนะคนดู โอเคมาตัวลูกน้ำลูกตุ้มทุบมันโอ้โหโคตรแรง แรงมาก แรงจัดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาอัพขั้นตัวลูกตุ้มกันเลยดีกว่านะคนดูก็เดี๋ยวผมจะอัพขั้นมันนะครับขั้นที่1นะเป็นขั้นที่2นะครับใช้400 บาทนะคนดูจัดไป นี่นะครับแค่อัพแค่ขั้นที่2นะ damage เด้งไป 5,000 นะครับแล้วก็ cooldown ลดลงเหลือ4 วินะครับคนดูแล้วก็ ระยะอยู่ที่14นะครับตึงมากนะแล้วก็มีเหมือนจะมีลูกหนามตรงนี้ออกมาแล้วนะครับนี่เนาะตรงนี้ตรง กระบังนะเขาเรียกไหล่นะครับตรงไหล่นะโอเคนะครับเดี๋ยวเราอัพอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับใช้800นะคนดูจัดไปปั๊บ เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เนี่ย damage อยู่ที่ 10,000 นะครับโอ้โห ตี2ทีนี่เลือดลดเป็นน้ำได้เลยนะโคตรตึงนะคนดู ตี2ทีตึงๆนะคนดูเฮ้ยแล้วก็วงอยู่ที่16นะครับ cooldown ที่35นะครับผมนะโหดจัดนะคนดูตอนนี้ ตึงๆเลยนะครับเดี๋ยวผมอัพดีเจอีกขั้นหนึ่งแล้วกัน โอเคนะครับอัพอีกขั้นหนึ่งนะ 4,400 เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เนี่ย cooldown อยู่ที่3นะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่18เนาะแล้วก็ damage อยู่ที่ 20,000 นะครับ ตึงจัดนะคนดูคือตึงเกินว่ะเอ้ยแต่มันตีตัวนี้ไม่ได้เหรอวะคนดู ตีได้ไหม ตีได้นี่วะ โอเคครับคนดูตอนนี้ก็มอนหลุดมาเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราทำการวางอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับจะได้ช่วยกันตีนะลุมตีตึงๆนี่เดี๋ยวเราวางสักเท่าไหร่ดี นี่4ตัวเลยละกันนะครับ ลุมทุบลุมทุบลุมทุบนะครับผมเดี๋ยวไปเอาตัวตังนิดนึงนะ โอเค ตรงนี้โอเคสวยนะครับตอนนี้เนาะเฮ้ยบอลหลุดบอลหลุดบอลหลุด โอ้ยบอลหลุดบอลหลุด บอลหลุด ปั๊บปั๊บปั๊บ ทุบมัน คือ damage มันแรงก็จริงนะครับแต่มันค่อนข้างที่จะช้ามากเลยนะ ก็ทุบได้ทีละตัวเนี่ยโอ้โห ช้าเอาเรื่องเลยนะครับคุณดูเดี๋ยวผมอัพดีเจสักนิดนึง โอเคจะได้แบบว่าช่วยต่อ damage นิดนึงนะตัวนี้เราจะได้ทำ damage ได้ดีนะครับคุณดู โอเคครับคนดูตอนนี้ผมมี 5,000 แล้วนะเดี๋ยวเราจะมาอัพเจ้าตัว ห่างลูกตุ้มกันต่อเลยนะครับใช้ 5,000 นะคนดูจัดไปโอเคนะครับตอนนี้อัพเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนดู damage อยู่ที่ 40,000 นะครับวงอยู่ที่ 20 แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 2 นะก็ค่อนข้างที่จะช้านิดนึงแต่ damage แรงใช้ได้เลยนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะตึงจัดนะดูเอ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะเอ้ยมันหลุดเยอะไปเปล่าน้อง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมอัพตัวนี้ก่อนนะ โอเค น่าจะได้อยู่นะคนดูทุบมัน ทุบอีกที โอเคนะครับสวยนะตอนนี้ มาแล้วครับผมตอนนี้แมงมุมหลุดมาแล้วนะคนดูมาเจอลูกตุ้มแล้วโอ้โห มาทุบกันต่อตุ้มเรียบร้อยโอ้โหเอ้ยนี่ตัวนี้เดี๋ยวผมอัพเลย มา เดี๋ยวเจอกันหน่อยเว้ย เทโบทุบทุบทุบเรียบร้อย <laughs> เจอทุบนะครับผมเทโบไม่สนนะทุบไปก่อนไม่สนลูกใครนะครับ เจอทุบไปทีเทโบก็เถอะมาเลยดีกว่านะจ๊ะ นะครับนี่เนาะเป็นตัวทุบประมาณนี้นะคนดู มาโอเคคนดูตอนนี้ก็มอนเริ่มหลุดมาแล้วนะมาเลยเจ้าตัวอะ ผมรู้สึกว่าดีเจผมแค่ตัวเดียวเนี่ยก็กวาดมอนได้เกือบหมดแล้วนะเอ้ยนี่มาแล้วมาแล้วเอามัน โอ้แต่มันง่ายขนาดนี้อ่ะคุณดู ผมว่าผมต้องไปลองเล่นกับ Nightmare แล้วว่าอันนี้ผมไม่ได้เล่น Nightmare นะผมเล่นแค่ไอ้ระดับสีแดงนะครับ ระดับสีแดงมันง่ายเกินไปหรือเปล่าวะ โอ้โหเดี๋ยวผมว่าต้องแบบขายดีเจทิ้งละ นี่ขายดีเจทิ้งเลยผมขอยัดตึงนะเดี๋ยวผมวางดีเจตรงนี้แล้วกัน โอเค ครับถ้ามันหลุดไปเราจะได้ตีถูกไปลุมมัน ช่วยกันตี ทีละทีสองทีทีละทีสองทีเอามันคนเอามันทางลูกตุ้มน้อง ทุบทุบ ทุบทุบทุบ <laughs> เจอทุบรัวๆแล้วคนดูจังหวะนี้ทุบมัน เรียบร้อย มาตอนนี้เราไหวแล้วนะครับเจอกองทัพลูกตุ้มหนามของเรานะไล่ทุบทีละตัวทีละตัวสองตัวนะคนดู มาทุบ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยเหมือนมันจะไม่โดน stun นะคนดูถ้าผมจำไม่ผิดนะคือมันตีระเบิดเขาเรียกอะไรนะ missile เอากลับไปได้เนาะโคตรตึงนะตัวนี้ มาทุบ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 ละทุบรัวๆแล้ว เดี๋ยวอัพคันนี้ 5,000 โอเค เอาไปนี่อีกอันหนึ่ง ทุบรัวๆทุบรัวๆ วันนี้น่าทุบไม่ไหวนะคนดูมัน <laughs> เยอะเกินนะอันนี้โอ้โห เยอะขนาดนี้ ไม่น่าทุบไหวนะคนดูคือมันเยอะเกิน แต่ไม่เป็นไรเรายังมีดีเจช่วยอยู่นะครับ มา คือบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเอาไปตีบอสหรือตีตัวที่มันแบบเลือดเยอะๆที่มันหลุดได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าเอามาตีกับพวกตัวที่มันแบบว่า เยอะอะตัวละครเยอะเนี่ยมันตีไม่ค่อยไหวนะครับเพราะว่ามันตีช้าเนาะ นะครับก็ยังแนะนำเป็นดีเจดีกว่าครับมันยังเก็บมอนได้ดีกว่าเนาะตัวนี้เนี่ยเน้นฆ่าบอสกับตัวที่หลุดก็พอนะครับ บอกเลยว่าตึงนะตัวนี้ มาครับคนดูตอนนี้ก็ wave 38นะตอนนี้ลูกตุ้มเราก็ยังตีอยู่นะครับตีเรื่อยๆนะตอนนี้ ตีอยู่เรื่อยๆนะครับ ไหวหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับผม <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับเรายังไหวชิวนะคนดูเพราะว่าผมตั้งอันนี้ไว้ด้วย มา โอเคครับตอนนี้ก็ wave 44แล้วนะคนดูเราก็ยังไหวชิวนะโดยที่เราก็ใช้ทีมลูกตุ้มหนามเหมือนเดิมนะครับ ตีรัวๆนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวหลุดมาเลยนะครับก็ยังเป็นอะไรที่ตึงอยู่นะคนดู โอเคเอาลูกตุ้มหนามมาซัดต่อนะครับเดี๋ยวผมขายตัวเงินเลยแล้วกันเนาะ น่าจะไม่ได้ใช้แล้ว ครับ ลูกตุ้มหนามมาวางต่อเลย ตรงไหนดีวะ นี่ มา ไหวหรือเปล่ามาดูกัน ทุบรัวๆทุบรัวๆ ทุบรัวๆเอามัน ทุบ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  ทุบ ได้ไหมเนี่ยหลุดไหมเนี่ย ปั๊บปั๊บเฮ้ย มานะครับตอนนี้ก็เวฟ49แล้วนะคนดูตอนนี้ไอ้นี้เราก็ยังตึงอยู่นะครับยังไล่ทุบได้อยู่นะ ตึงๆเลย นะครับเดี๋ยวเวฟสุดท้ายเนี่ยผมจะขายทุกตัวนะครับแล้วก็เหลือเจ้าตัวนี้ไว้1ตัวนะมาดูกันว่าผมจะไหวหรือเปล่านะคนดู จะรีดประสิทธิภาพตัวนี้ในการทุบมอนนะ นี่มาแล้วเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลย ผมขายออกขายตัวนี้ทิ้งแล้วก็เอาตัวนี้วางต่อ ปั๊บปั๊บ วางต่อปั๊บปั๊บ โอเค ทุบทุบทุบมาแล้วมาแล้วขายออกขาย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  ทุบมันอือ อืออือ อือ อือโอ้โห damage โคตรแรงนะครับ ก็เอาไว้คลิปถัดไปเนี่ยผมจะเอาไปลงใน Nightmare แล้วกันเนาะในโหมดนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไหวชิวนะครับ damage มันก็ดีพอสมควรนะโอเคนะครับสำหรับตัวใหม่ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับคือ damage ดีแล้วก็อะไรต่างๆนานาก็ดีไปหมดเลยนะครับแต่ข้อเสียคือตีช้านะก็เอาไว้ เคลียร์ตัวมอนหลุดนะครับหรือเคลียร์บอสหรือเคลียร์ตัวที่มันเลือดเยอะๆนะโอเคก็เป็นตัวที่ดีนะครับมีไว้ก็ดีนะครับโอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันเนาะคลิปหน้าไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย